สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไปใช้ครับพ่อ
ซ้อมเสร็จแล้วครับซ้อมเสร็จแล้วเลยที่ไปซื้อมุ้งครับ
เอาไปให้พ่อเดี๋ยวครับ
เราบ่รู้ละว่าไผสิได้กางมุ้ง ครับ บ่รู้คือกันว่าไผสิได้กางไผสิได้นอนมุ้งระหว่าง
ประเทศโลกมาแล้วเดี๋ยวพ่อเห็นยัง
แม่กับลูก หรือสิเป็นพ่อเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันครับแต่ว่าต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน
พ่อเห็นรูปไปครับประเทศมาให้แล้ว
รูปอะไรนะ
ประเทศรูปมาผมยืนข้างๆแล้วก็ผมยืนข้างๆนี่พ่อนอนแล้วก็มีรูปพ่อนอนอยู่
ตอนนี้คนยังไม่ถึงครึ่งครับคนยังไม่ถึงครึ่งเลยตอนนี้
เดี๋ยวก็ถึงครับ ไม่ตอนนั้นของพ่อมีพี่ๆช่วยโปรโมทให้ไง
ก็ใช่อยู่นั่นแหละพ่อว่าตอนนี้ ถึงวันก็อาจจะพวกพี่ๆเพิ่มมาคนละพันก็ได้ คนละพันก็ได้แต่ตอนนี้คือ ถ้า ได้ถึงครึ่ง ถึงจะเป็นไปได้ไงตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่ง คือถ้าพวกพี่ๆ พวก พี่ๆแม่ๆของพวกพระเอกนางเอกพวกพี่ๆตามมาคนละพันคนละพัน ก็ถึง 6,000แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง 2,000 เลย ยังไม่ครึ่ง
อาจจะ บัตรฟรียังไม่มาครับ
บัตรฟรีแจกวันนี้หมด500เนี่ยแจกวันนี้หมดเลย500
ไม่ต้องเยอะกว่านี้ก็เหลือก็
มีแค่นั้นแหละบัตรฟรี
ยังมีเหลืออีก ได้2,000
พี่น้องค่อยเบิ่งเลยครับเด้อเพราะว่าพ่อสิอัปเดตตลอดเวลาว่า ไผแท้ไผกันแน่หรือผู้ใด สิได้นอนหน้า
พ่อแน่ๆครับ
ครับ พ่อบ่ได้วันพ่อแพ้พ่อก็ยอมรับความเป็นจริงนะเพราะว่าพ่อก็ นอนปกติอยู่แล้วไปงานวัดงานว่าพ่อก็นอนสบาย แต่หยองกับแม่ ก็ต้องนอนให้ได้
ผมนอนได้ว่าแต่มีไฟฟ้าแล้วก็พัดลม
เราไม่มีไฟก็ไม่มีเนาะเงินสิบ้านนอนหน้าเลยเนาะ มีแต่มุ้งพอ ให้มีแต่มุ้งพอ ท่าน แล้วก็บ่อยเข้าบ้านง่ายเด้ บ่แม่นว่าตื่นขึ้นมาแดดออกฟ้าเข้าบ้านบ่แม่นเด้ต้องอยู่ให้รู้ว่า มัน ลำบากยังไงกับการที่ เรานอนนา
ผมจะไปหา ท่อนไม้แล้วก็ไปซื้อเบ็ดมาไว้
ซื้อเบ็ด
ดังไฟ
ก่อไฟ
<laughs> นั่นแหละก่อไฟนั่นแหละ
แล้วจะตกเบ็ดตกปลา
โอเคใช่จะเผา
ก็จะปลามาเผา
จะเผาแบบ โยนใส่ไฟเลยอ่ะ
ไฟมันดิ้นเดวๆเลย
ใช่
โอ้ทรมานสัตว์โลก
เผา
ปฏิบัติปาเมสุมิชะไม่ใช่ ปานาติปาตา ปานาติปาตาเวรมณี ปานาสินข้อไหน
พ่อเข้าใจ feel ที่แบบว่าไปตื่นเพื่อไปหว่านแหไหมหว่านแหหาปลาแล้วก็ กินข้าวอยู่ที่นา ก็จะเป็นประมาณนั้น
โอ้ยพ่อสัมผัสมาหมดแล้ว จับปูดักปลาจับหอยจับปูพ่อผ่านมาหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้ว่าวันที่6นี้ ไม่ใช่วันที่8วันที่8วันที่8เดี๋ยวรู้ วันที่8เดี๋ยวก็รู้ว่า อะไร
อะไร
ว่า จะออกหัวออกก้อยว่าใครจะได้นอนนา
ว่า
ใครจะได้เป็นเทวดาปกปักรักษา เฝ้านา
พ่อจะใส่ชุดขาวไปยืนบอก
ใส่ชฎาด้วยชฎาหัวแหลมๆ
แม่วิ่งแม่ช็อกเลยว่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้จะถึงร้านขายมุ้งแล้ว ใกล้จะถึงร้านขายมุ้งแล้ว
ตลาดตองแปด
ตลาดตองแปด
ไม่ต้องชื่อตลาดตองแปดเลย
เพราะว่าแปดสามตัวก็เลยได้ตองแปด
ปวดแขนแล้ว
จะต้องจอดหน้าร้านเลยถ้าจอดหน้าร้านก็ต้องวนกลับถ้าทางนี้เข้าไม่ได้
จะถึงหน้าร้านก่อนนะครับผมแล้วถ่ายคลิปนึงนะครับ
ไม่นี่ถึงแล้วนี่
ไม่ก็จะเอากล้องหลังนะครับ
เอา
จะเจอกันครับผม
แล้วไปตัดยังไงอ่ะ มันทำเป็นไหม โอ้เขาไม่เปิดเหรอ เขาไม่เปิดลูก เขาไม่เปิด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 เดี๋ยวไปร้านใหม่เพราะว่าขนาดร้านมุงเขาว่าเป็นใจพี่น้อง ขนาดร้านขายมุงเขายังบ่เป็นใจยังบ่เปิดให้อยู่ เดี๋ยวไปร้านนี้ร้านหน้าตลาด ไปดูว่า เอาคลิปนี้กลับกล้องไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงร้านขายมุงแล้ว
ถามกันถามกันแม่
ว่าไผสิได้นอนนา โอ้ยเป็นพ่อบุญพลาได้นอนนาตรงนี้ก็น่าจะขายนะ มันได้มาแล้วเอามาตรงนี้ดีกว่า
ตรงที่มานี่ก็มาหาซื้อลอตเตอรี่งวด
มา
ส่วนก่อนนู่นเลย วิ่ง รอบเมืองก็ยังไม่เจอเลย
เจออะไร
<laughs> วันที่มาหาลอตเตอรี่นั่นแหละครับ
เลขที่จะเอาใช่ไหม
ใช่
สามพี่น้องมีไหมเนาะสามพี่น้องมีไหมขาย ดูสามพี่น้องเขาจะ ใช่ ถึงแล้ว
ถึงแล้วพ่อไม่ได้
ถึงแล้วถึงแล้ว
โดนล็อกล้อนะ
ไม่ถ้าไม่ได้เปิดนี่
ทำถึงนี่
เดี๋ยวลงไป
โอเคครับ นี่ไงมีอยู่มุ้งเต็นท์
นั่นแหละ เราก็ตั้งหน้ากล้องไปเลยไม่ต้องตัดก็ได้ลูกจะได้ลงเลยจะได้อัพเลย
พ่อดึงแมสให้หน่อยครับ มาถึงร้านเต็นท์เรานะครับ เป็นเต็นท์ไหมตรงนี้ ไอ้กัน มีที่นอน5 ฟุตด้วย
นอนสองคน มัน
เอาแบบไหนครับกลางสี่หูหรือว่า
ครับสี่หูครับ
ข้างในเลยครับ สี่หูนี่ นอนสองคนเอาสัก4 ฟุตก็ได้ครับ5 ฟุต6 ฟุตก็ได้
เอาห้าฟุตก็ได้
เอาสีอะไรครับ
มีสีเขียวสีอะไรนะหรือ
มีอันนี้ห้าหรือหก
5 ฟุตมีแต่สีขาวครับ
เหลือแต่สีขาวเหรอ
เอาขาวก็ได้
ตอนนี้ก็เหลือแต่สีขาวครับ
ครับขาวก็ได้
ขาวนี่เหรอ อันนี้สีขาวนี่อันนี้ต้องเอาขาว ใช่ไหม5 ฟุตไหม ตัวนี้เท่าไหร่อันนี้
350
350ครับตัวนี้
เอาผ้ายางได้ไหม ผ้ายางที่มันเป็นแบบ
ไม่เอาเสือก็ได้
เดี๋ยวครับก็ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
เสื่อมันจะเจ็บหลังฮะ
ครับตอนนี้ 3 4 6เดี๋ยวผมใส่ถุงให้ครับเอาอย่างเดียวเหรอครับ
เรียบร้อยครับ
ครับอย่างเดียวครับ
5 ฟุตครับ5 ฟุตผืนสีขาว อะไรอะไรอีกหมอนก็มีแล้วผ้าห่มก็มีแล้ว
หวานมีแล้ว มี
หลังจากที่ซื้อเต็นท์นะครับผมแล้วก็จะไปส่งผมที่โรงเรียนนะครับแล้วพ่อก็จะไปหาซื้ออะไร มั่งไม่รู้เหมือนกัน
นี่ ได้แล้วพี่น้องมุ้งที่สิไปกลางให้แม่กับลูกครับมุ้งที่สิไปกลางให้แม่กับลูก
ได้เรียบร้อยแล้วครับ เอาของพ่อก็มีเนี่ยครับ
อ่ะ
ของพ่อก็มีเนี่ยครับ
พ่อก็นอนห้องแอร์เนาะ
เอาเลย
เอาของหนูเอาเครื่องหนูใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เครื่องหนูจะอัพได้ไหมทีนี้
AirDrop ให้พ่อ
อ๋อครับได้แล้วเด้อครับมุ้งสีโหครับมุ้งสีโหสีขาว สิไปกลางให้แม่กับลูกวัน นอนวันที่8ครับสิไปกลางให้แม่กับลูกนอนวันที่8ครับ พี่น้องค่อยติดตามนะครับแต่ว่าหมอนกับเสื้ออยู่บ้านเขามีอยู่ ขาดแต่มุ้งก็พอดีครับเอามุ้ง เดี๋ยวพ่อจะไปแต่งบอลไว้ให้แม่กับลูกครับ คือเพราะว่ากลับมาก็คือกลับมาจากงานไล่วันที่8ก็ คือได้นอนเลย ครับผู้ใดที่โอ้ยมันดึกแล้วสั่งอาหารก็คือสิบ่ได้ดอก ครับ
สั่งไว้ครับ
สั่งบ่ได้ครับ
สั่งได้สั่งได้ครับ
สั่งไม่มีใครมาส่งหรอก
มี
โอ้ยตี 2ตี 3ใครจะมาส่ง
ไม่ก็สั่งก่อนไงครับ
สั่งก่อนนั่นแหละครับพ่อบ้านไม่เข้าบ้านหรอกดึกขนาดนั้น
ไม่อะพ่อเข้าใจไหมหมายความว่า
สั่งเอาไปใส่ตู้เย็นไว้สิ
ก็ ใช่ครับ
<laughs> ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วมาลูก
เผื่อ
<laughs> ยอมรับความพ่ายแพ้
ไม่ใช่ครับ
เอาพี่น้องค่อยติดตามกันแล้วกันครับว่า ไปสิได้ใส่แต่ว่าพ่อก็สิไปกางไว้ให้ก้อนนะครับกางไว้ให้ก้อน ว่าจัดสถานที่ไว้ให้เรียบร้อยพุ่นละ สิบ่ใส่ผ้าล้อมครับก็สิแบบว่ามองไปทางซ้ายก็เห็นมองไปทางขวาก็เห็นมองไปข้างบนก็เห็นมองไปข้างล่างก็คือเห็นให้ปลอดโปร่ง
พิมพ์ NP ก้องก่อย
ครับถ้าเกิดว่า มีหยังขึ้นมาจากน้ำก็สิได้เห็นจังซี่นะพี่น้อง กี่นาทีแล้วลูก 10นาทีแล้วครับ
10 นาทีแล้ว
อย่าลืมนะครับเด้อคอยติดตามนะครับคอยติดตามว่าผู้ใดสิได้นอนหน้า นอนหน้าแล้วก็ น้องเสียจังไดคะนอนหน้าตื่นขึ้นสิอยู่สภาพใดเดี๋ยวพ่อสิอัปเดตให้เบิ่งตลอดนะพี่น้อง พ่อสิอัปเดตให้เบิ่งตลอดอ้อหน้าพ่อกับหน้าลูกคนละสีโทรศัพท์
สีเดียวกัน
อ๋อพ่ออยู่มุมทางผิดสิ
ใช่ อ๋อทำไมไม่เลี้ยว
อ๋อสิไปจังไดก็รถคันนี้แหม <laughs> มันสิไปใส่มาใส่โอ้ยเบิ่งแต่กันชนเราก็ฮู้จักแล้ว ว่าถือเขาเจ้าตำท้ายมาตัวนั้น
ครับหลังจากคลิปนี้ครับผมก็จากซื้อมุ้งไปก็จะไปส่งผมที่โรงเรียนครับ
อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อในเรื่องเด้อกด
กด subscribe
Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไลค์แค่นี้ก่อนนะครับเด้อครับ
ปิดคลิปไม่ใช่ไร
กดปิดคลิป ปิดคลิปครับปิดคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสิมีความเคลื่อนไหวอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามา เบิ่งเข้ามาติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์ให้พ่อแน่กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe พ่อด้วยนะครับสวัสดีครับ